โอนจ่าย AS สิพี่ นะครับ คุณ X ซิไบนะครับ บอกว่าห้องมันล็อกไม่ล็อกหรอครับ ห้องมันเต็มแล้วครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะฮะ เกมนี้กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ มาแล้วครับ สีฟ้าคุณแจ็คเป๊ปโฮนะ เป็นอิรักนะครับ ขยับมาตรงกลางตรงนี้ คุณแจ็คกระจอกสีแดง
อ้าว อัปอัปเดเตอร์ไม่กลางฐานแหละ
แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับ คุณอัปเดเตอร์ครับ ต่อให้ก่อน 30 วินาทีนะครับ เป็นอเมริกาสีชมพู ส่วนตรงนี้ฝั่งขวานะฮะ เด็กเกาะเบาะนะฮะ เด็กสโลนะครับ สีเหลืองเป็นรัสเซียนะครับ ตรงกลางนี่คุณล็อกซี่นะ สีส้มเป็นอิรักนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ คุณกันสีเขียวเป็นอิรักเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวมาดูครับ โอ้ยฝั่งนี้เข้ามาเร็วนะ คุณเดเตอร์ยังเมื่อกี้แกพับฐานช้านะครับ กลางฐานช้า ทำให้น้องหมาอีกฝั่งนี่โหวิ่งกันวุ่นเลยครับ เดี๋ยวดูครับ นี่พยายามจะเร่งเครื่องให้ทัน
เออเร็ว เนี่ย เร็วมากตอนนี้
พยายามจะเร่งเครื่องให้ทันครับ คุณเดเตอร์ หลังจากที่กลางฐานช้าไปครับ
จะเล่นอเมริกาแกก็เลยสร้างฐานเครื่องบินก่อนเพื่อจะเอาพลร่ม
ฮัลโหล
ครับพี่
ฮัลโหลครับพี่
มันฝั่งผมก็ไม่มีใครปรับนะ
มันไม่ได้ปรับหรอกพี่เกมมันแหลก
ปกติก็เล่นกันอยู่มันก็เร็ว
เกมไม่เกมมันแหลกเองครับพี่
เออ เออ
ได้เกมมันแหลก
เกมมันแหลกเพราะว่าไอ้นี่ไอ้มันน่าจะมีใครแหลกอะ แต่อันนี้ตอนนี้มันลื่นแล้ว
อุ้ย
ไอ้กิจเราไม่จ่ายค่าเน็ตพี่
โหแอดกิตตามไม่เร็วเลยเมื่อกี้เนี่ยผมอุตส่าห์ไปขโมยบ้านเขาได้ตั้งหลังหนึ่ง
เอาเหรอ โอ้ ขออภัยครับพี่ โอ้เลยไม่ได้ช่วยบรรยายเลยจังหวะนั้น
<laughs> ตอนเขากำลังบุกเทใส่กันอยู่ไง
ว่าแล้วขึ้นไปดู เอ๊ะ บ้านคุณโจชายเย็นบ้านหายไปไหนวะ พี่คุณต้อมนี่เอง
โอน โอนค่าเน็ตโอนค่าเน็ตให้กิจหน่อยพี่
เอ้ย จ่ายไปแล้วพี่
มันไม่จ่ายค่าเน็ต
ผมจ่ายไปแล้ว
โอนไปผิดบัญชีพี่ต้อม
ไม่โดนตัดเน็ตเหรอ
ไม่มันโอนไปผิดบัญชีโอนไปผิดบัญชี
ไม่
โอนไม่ให้ใครก็ไม่รู้
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี เอามาดูเกมก่อน มาดูเกมก่อน
อ๋อ
สีเขียวมาอีกแล้ว โอ้ย ตายแล้วสีแดง โอ้ย ยังไงครับเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย โผ ดูการโผครับ จะเอาเข้าฐานคน ไม่ได้ด้วยขายเลยครับ โอ้โห แล้วสีเหลืองมาอีกแล้ว โอ้ย ฝั่งนี้สงสัยเล่นเป็นเฉพาะ engineer กับไอ้โปป้าเนี่ยเนาะ ไม่ทำอะไรครับ ส่งโปป้าไปอย่างเดียว อุ้ย แล้วได้บ้านด้วย
ได้บ้านด้วยครับ
โอ้ สีชมพูคุณอัปเดเตอร์ ใจเย็นไปหน่อยไม่ยอมพับ โอ้โห แหกเลยครับตรงนี้สีเหลือง เดี๋ยวดูครับได้ทีนี่จะเอาบ้านคืนครับหรือเปล่าไม่ครับวิ่งเปิด map อย่างเดียวครับ โอ้แล้วบ้านหายเรียบร้อยครับสีชมพูคุณอัปเดเตอร์ โดนโป๊ปะวิ่งไล่ยิงอยู่ครับ ต้องถอยเลยครับ แล้วตรงกลางนี่คุณแจ็คกระจอกครับนี่ครับสร้างบังเกอร์ขึ้นมาเรียบร้อยเลย ด้านบนนี่ทางด้านของคุณแจ็คเป๊ปโฮ โอ้โหดูตัวผู้เล่นแล้วน่าจะได้เปรียบอยู่เยอะนะ แต่มันก็ไม่ง่ายเสมอไปครับเดี๋ยวดูครับ ตรงกลางยิงยิง ตรงกลางมาอีกแล้วโอ้ย ดูครับสีส้มกับสีเหลืองนี่พยายามรวบรวมกำลังพลนะฮะ เด็กสโลกับทางด้านของล็อกซี่ครับ พูดถึงชุดใหญ่จริงๆนะมาชุดนี้นี่พามาชุดใหญ่เลยนะ โอ้
เอาให้เยอะที่สุดอ่ะ
ใส่จะแบบโผล่ไปชุดเดียวแล้วเอาไว้ลาบไปหน้ากองไปเลยอุ้ยอีกฝั่งก็ส่งบั้งไฟแสนมาพี่โอ้ต้องขายเลยครับลงแร่ โอ้โหแล้วถ้าไม่บุกเข้าไปจังหวะนี้นี่ โดนบั้งไฟแสนยิงนี่งานเข้านะ แล้วยังไม่ขึ้น Battle Lab ไม่มี
โอ้
Siege Chopper กันเลยครับโอ้โห โอปะอะไรก็ไม่มีมาป้องกัน
โหดมาก
บอกเลยชุดนี้นี่งานหยาบแล้ว โอ้โหแล้วบั้งไฟแสนมาแบบนี้นี่ หนักนะครับ
แร่หายนะ
ลงแร่ลงรถถังนี่น่าจะไปหมดแล้วครับ นี่ครับบีบให้ฝั่งต้องบุกครับดูแล้วแกจะบุกไหมขายแล้วครับ รถลงแร่มา ยังไงต่อ รถแร่ขออภัย แหกไป แล้วตรงนี้โดนอีกแล้วครับ หนักอยู่ครับแล้วจะบุกก็ไม่กล้าบุกนะมีบังเกอร์มีคนมีรถถังมากองกันอยู่ตรงนี้ครับ ดูครับ โอ้สีส้มไม่ดีแน่จังหวะนี้บอกเลย ล็อกซี่ใจร้อนไปหน่อยครับมาแบบนี้นี่ดูครับ สีแดงนี่เหลือเต็มเลยครับโอ้แจ็คกระจอก แล้วตรงนี้ส่งบั้งไฟแสนมาเรื่อยครับ ไม่ต้องรีบครับสีฟ้าคุณแจ็คเป๊ปโฮบอก ดูครับ ส่งบั้งไฟแสนค่อยๆยิงลงไปครับ
สีเขียวไม่มีโรงแร่แล้วไม่มีโรงรถถังแล้ว
โอ้ยแล้วนี่ครับโหไม่เขายิง ต้องเอาบั้งไฟแสนไปยิงลงพีระมิดก่อนแล้วมั้งครับผมว่า จะเข้าง่ายๆครับหรือยังไง ดูโอ้โหตรงกลางดูคุณอัปเดเตอร์มาชุดใหญ่ครับมาเคลียร์โอป้าก่อนครับโอ้โหทำดีจริง ยังวิ่งวนกันไปวนกันมาตรงนี้อยู่สีฟ้าน่าจะหมดต้องถอยกลับมาก่อนครับเพราะว่ามีคนนั่งอยู่ตรงนี้คุณอัปเดเตอร์พยายามเอารถแร่มาเคลียร์คน คุณแล้วสีแดงนี้จะไปช่วยหรือเปล่าน่าจะต้องไปช่วยยิงครับไม่ช่วยยิงรถแร่ยิงคนตายหมดแน่ครับ ดูครับ แล้วลงรถถังสีส้มนี้จะพังเอาง่ายๆนะเจอบั้งไฟแสนวิ่งมาเป็นชุดๆอย่างนี้ ไม่ไหวแล้วครับโอ้ต้องขายทิ้ง โอ้แต่มันได้ยิงพีระมิดก่อนนะพูดถึงว่านะคนใส่เยอะนะพีระมิดเนี่ยคนเต็มเลยนะพี่
ใช่
แล้ว damage แรงมาก
8 คน
แต่ไม่เป็นไรครับมาตรงนี้ก่อนครับยิงรถถังเฉยเลยครับโอ้โหใจคอทำด้วยอะไร อยู่ดีจะวางพลร่มลงมาคุณเดเตอร์ยังไม่สำเร็จเขาเห็นอยู่ เดี๋ยวต้องดูครับเด็กสโลนี่ Iron Curtain อีกแป๊บเดียวจะมาแล้วครับคงได้โผล่ขึ้นไปข้างบนก่อนแน่ครับเดี๋ยวดูโอ้แล้วส่งปีระเด็นขึ้นมาข้างบนนี้ยิงฟรีอยู่เห็นหรือเปล่าครับสีแดงต้องขยับเลยนั่นแหละครับไปแล้วครับพีระมิด เป็นไปตามความคาดหมาย แล้วสีส้มจะบุกก็ไม่แน่บอกเลยตรงนี้ก็ไม่แน่ครับ ถ้าคุณคิดว่าได้แน่ๆมันก็ไม่แน่เสมอไปแล้วครับ
นำโปฟ้าไม่มีด้วย
โอ้ ดูครับคนมาเยอะๆตายหมดโอ้
คนบินยิงเล่น
Desolator ครับค่อยๆเจาะเข้ามาครับ ไม่มีอะไรยิงได้โอ้ยไปไกลมากระวังโดน sentry เอาแล้วบังไฟแสนตามมาด้วยครับโอ้โห ยังไงครับเนี่ยยังไงก็เนี่ยแมงมุมมาเคลียร์แมงมุมมาเคลียร์ถูกต้องแล้วบังไฟแสนพังไปหนึ่งโอ้โหแล้วแมงมุมเข้ารถถังเลย โอ้สีแดง โผล่เข้าไปแบบนี้จะดีหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ รถจำนวนรถถังใกล้ๆกันนะ นั่นแหละครับ
สีเหลืองก็มีบั้งไฟเหมือนกัน
โอ้สีเหลืองออกบั้งไฟด้วยครับเด็กสโลอุ้ย งูชุดใหญ่ Iron Curtain สีแดงแจ็คกระจอกมาแล้วครับจะขึ้นไปกวาดรถถังข้างบนหรือเปล่าครับไปขึ้นไปช่วยกวาดรถถังข้างบนสีส้ม ถ้ากวาดสีส้มชุดนี้หมดนี่มาเลยครับโอ้เรียบร้อยครับแบบนี้ สีเขียวนี่ไม่ต้องสืบแล้วครับแบบนี้น่าจะจบกันที่ตรงนี้ครับ บูม บูมสามปุ้งพังครับบอกเลยมาเยอะมาก เดี๋ยวน่าจะไหลไปที่โรงแร่แล้วก็ไปต่อที่โรงพลังงานครับแล้วก็น่าจะจบที่ตรงนี้ครับ สำหรับสีเขียว ฐานคนเรียบร้อยนั่นแหละครับ ไปแล้วครับ มี trooper อยู่คนหนึ่งส่วนฝั่งนี้อุ้ยฝั่งนี้หายไปหมดแล้วครับอูสีเหลืองใส่ Iron Curtain โผล่ไปด้านในเหมือนกัน อูสีแดงไปเผลออยู่ จะไหวไหมครับเนี่ยสีฟ้าเห็นหรือเปล่าครับสีฟ้าไม่สนยังบุกอยู่ครับแต่ตรงนี้โอ้ยใส่ Iron Curtain ถอยด่วนสีแดงถอยด่วนแล้วแบบนี้ถอยไหมยังไม่ถอยโอ้ไม่ถอยก็หมดโอ้ยสุดท้ายพลิกนะครับ โอ้เด็กสโลนี่เหมือนจะแบก นี่เหมือนแบก1-3เลยครับดู โอ้ น่าจะแบกแล้วครับแบบนี้ ไม่น่าจะไหวครับอีกฝั่ง ดูจากสถานการณ์ โอ้ยังมีคุณเดเตอร์ ยิงฟรีอยู่ตรงนี้ โอ้โห ต้องเคลียร์ Iron Curtain ก่อนครับคุณเดเตอร์ครับ ไม่งั้นนี่ลำบากแน่ครับถ้าปล่อยน้องนกมี Iron Curtain อีกชุดนี่ ไม่น่าจะเหลือแล้วครับฐานฝั่งซ้ายนี่โอ้โหต้องดูแข่งกันดูแล้วน่าจะแข่งเวลานะพี่นะ ดูว่าเวลาใครจะมากกว่ากัน ใครจะเคลียร์ใครได้ก่อนแค่นั้นเองครับเดี๋ยวดูครับนั่นแหละครับ ดูครับฝั่งนู้นมี siege chopper อยู่ ดูว่าใครจะไปก่อนแค่นี้เองครับแต่ดูแล้วน่าจะเป็นฝั่งซ้ายด้วยครับ สีเหลืองนี่ดูมี3บั้งเยอะเลยนะครับ full option อยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวต้องดูว่า จะไหวไหมความจริงต้องเคลียร์สีเหลืองก่อนครับต้องเคลียร์สีเหลืองก่อนไม่ว่าด้วยเหตุผลใดเนื่องจากสีเหลืองนี่กองกำลังเยอะจริงๆครับ ดูครับ พยายามเคลียร์ก่อนครับสีเหลือง นี่แหละครับ แล้วสีเหลืองต้องรีบกลับมากันครับไม่กันนี่งานเข้าแน่ครับบอกเลยเพราะเหลืออยู่แค่นี้ครับดูครับ อุ้ยเหลือ
เหลือ flak cannon อันเดียว
โอ้เหลือ flak cannon แล้วอึดด้วยนะเนี่ย โอ้จะยิงไหวเหรอครับนี่
รถแรกยิงไม่เข้าด้วย
ยิงไม่เข้าครับโอ้ย
ได้แต่พลร่มมายิงอ่ะ
เรียบร้อยครับ
เนี่ย คุณอัปเดเตอร์ต้องมายิงไอ้นี่ก่อน
นี่ไงเหลือบั้งไฟแสนนี่ไง บั้งไฟแสน
เหลือ siege chopper อีกอ่ะ
ต้องเอาบั้งไฟแสนมายิงก่อน โอ้ยต้องเอารถแร่มาลุมยิงครับเดี๋ยวดู โอ้โห ดูครับไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตอนนี้ โอ้มั่วซั่วไปหมด แล้วสีเหลืองนี่เหลืออยู่แค่นี้นะ <laughs> เหลืออยู่อันเดียวโอ
ยิง้สีเหลืองก่อนอ่ะ แต่เขามี siege chopper ไง
ต้องออกคนบั้งไฟมายิงครับ siege chopper นี่
พอคนบ้างไปสีเหลืองก็ตามเคลียร์หมดแล้วนะ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ
สี
โอ้โหแพ้เพราะ flak cannon อันเดียวครับใครจะไปเชื่อ โอ้ ส่งคนมาเยอะนะ
ต้องขึ้นไปยิง flak cannon อ่ะ
นี่ไงพี่กำลังขึ้นมาคนสีแดง conscript ด้วย สั่งยิง flak cannon อยู่เฮ้ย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 จะได้นะน่ะ
ต้อง
ได้นะน่ะพี่พี่
ได้จบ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 
พี่ พี่ พี่เอ้
เอ๊ะ
ยเอาว่ะเอาว่ะสงครามรถแร่ว่ะคราวเนี้ยเอาว่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับรถแร่เหลือฝั่งละ3 คัน เอาแล้วครับไม่รู้ใครจะบุกใครแล้วครับตอนนี้ เอาอีกฝั่งซ่อมได้ เอาแล้วครับ เอ๊ะแล้วเดี๋ยวนะ ไม่เหลืออุ้ยนี่เหลือคนเหลือ conscript อยู่ conscript ในบังเกอร์อยู่ต้องเอาไปแล้วครับจังหวะนี้
ต้องกดขายออกอ่ะ
โอ้ยมี โอ้ย มีคนถือโป๊ป้ามา ลุมเยอะ โอ้ยังไงครับเดี๋ยวดู ตังค์เหลืออยู่ 4-5 พัน โอ้แล้วปล่อยเขายิงรถแร่ฟรีๆอยู่งี้ต้องเคลียร์คนก่อนครับดูครับรถแร่มาเคลียร์คนก่อน เคลียร์คนก่อนแล้วส่ง conscript มา ต้องเคลียร์ conscript ด้วย แล้วรถแร่นี้ถ้าปล่อยเขายิงอยู่แบบนี้เนี่ยถ้ารถแร่พังสัก 2 คันนี้แพ้เนี่ยนะ
ติดบ้างอ่ะ
นี่ครับดูครับพยายาม <laughs> conscript วิ่งหนีเอายังไงโอ้โหนี่ครับดูครับ กลายเป็นสงครามรถแร่เฉยเลยตรงนี้
สีส้มชนะได้นะ
เดี๋ยวดูครับ
มีติดบ้างอ่ะ
ไม่แน่นะไม่แน่นะ ไม่แน่นะ
ต้องขายออกให้หมดแล้วเหลือให้เหลืออันเดียวอ่ะคือเอาคนมาลุมยิงอ่ะ
ไม่แน่นะ นี่ต้องเคลียร์คนตรงนี้หมดก่อนนี่เคลียร์คนอุ้ย งานเข้าแล้ว ยังไง อู้ นี่รถแร่เขาจะหมดแล้วรถแร่หมดนี่มีโอกาสแพ้เลยนะเอาดีๆนะซ่อมสิซ่อมสิเฮ้ยเอา เฮ้ยเดี๋ยวไปเคลียร์ conscript ก่อนนั่นแหละครับถูกครับเคลียร์ conscript ชุดนี้ยังไง ยังไงเอามีโอกาสแพ้นะมีโอกาสแพ้นะทำไปเล่นไป
ติดบ้างแล้วฝั่งนู้นต้องขายอ่ะ
เอาละสิ
ขายเอาคนอ่ะ
เอาละสิ
ขายเอาคนให้เหลือลงนิวเคลียร์เพราะนิวเคลียร์มันพลังเยอะกว่า
สีแดง เอาหนีเว้ยหนี เอายังไงครับเดี๋ยวดู ต้องโผล่ครับนี่ครับสีแดงดูสีแดง conscript พยายามจะวิ่งอ้อมไปนะ อีกฝั่งหนึ่งมันไม่มีไอ้ minimap แล้วนะ เดี๋ยวดู ต้องส่งคนอ้อมไป นี่เขาเหลือฐานเดียวไงถ้าอ้อมไปยิงแล้วชนะเลย ดูครับสีส้มนี่ตายใจนะล็อกซี่นี่ตายใจคิดว่าอีกฝั่งไม่เหลืออะไรแล้วยิงฟรีอยู่ที่ไหนได้เขาวิ่งอ้อมไปครับดูครับ อุ้ยนี่แอบดู YouTube เราหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> รู้เว้ยรู้ <laughs> เอากลับมาป้องกันกลับมาป้องกันก่อนโอ้ ดูครับดูครับโอ้โหไล่ยิงกันอยู่ ต้องดูครับไปไหนไม่ได้
ต้องเหลือไว้คันนึงแล้วก็เอาไปสองคันหรือเปล่า
อ่าฮะ นี่เหมือนเขาเห็นข้างล่าง เฮ้ยเขาเห็นได้ไงวะ เขาไอ้นี่พังแล้วไม่ใช่เหรอเรดาร์พัง
เรดาร์พังมันไม่มืดมันไม่มืดไม่ใช่เหรอของโซเวียตอ่ะ
เรียบร้อย ไม่มืดเหรอ
ไม่มืดนะ
โอ้สีส้มชนะว่ะถ้าเป็นแบบเนี้ย แล้วสีส้มเงินเหลือเยอะด้วยไง สีแดงนี่ไม่มีเงินซ่อมอ๋อไม่ได้ซ่อมเลยนี่หว่า
ขายออก
เฮ้ยดูหลอกล่อหลอกล่อดูทีละ <laughs> เฮ้ยหลอกล่อหลอกล่อเอ้ยโยกโยกเอ้ยมีโยกสามทางเว้ยโยกสาม <laughs> เอ้ยโยกโยกเอ้ยโยกอ่ะดูอยู่โยกโยกซ้ายทีขวาที ดูครับ เอารถถังมารับ damage อยู่ครับดูครับ โอ้โหแล้วสั่ง conscript มายิงไม่ได้โยกอยู่โยก <laughs> สีแดงนี่มันร้ายจริงว่ะเอาเว้ยเอาโยกครับโยกซ้ายทีขวาทียังไง ยังไงครับยังไงโยกอยู่โยกเอ้ยโดนยิงโดนยิงโดน <laughs> จะไหวไหมครับ โอ้ยยังไงครับนี่ครับได้ทีได้ทีได้ทีโอ้ยตาย ตายครับต้องซ่อมครับสีแดงยื้อเวลาก่อน ไม่ซ่อมไม่ได้ โอ้โหนี่สู้กันวินาทีสุดท้าย โอ้เกมมาพลิกเอานาทีสุดท้ายเช้าจะจบไหมครับเนี่ย โอ้สงครามรถแร่ โอ้ บ้าบอคอแตก
ต้องดูว่าไอ้คันสีส้มมันจะติดบ้างไหมติดสามบ้างนี่จบเลย
โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้เล่นมาเพิ่งเคยเจอ โอ้
หนีทำไมโอ้ย ไม่จบหรอก เอาละจบ รถแร่หมดแล้ว ทิ้งไว้ฐานคันเดียวก็พอแล้ว
<laughs> ยอมก็เถอะครับคุณสู้เขาไม่ได้แล้วครับ เขามีรถแร่ถึง3คันคุณจะใครจะไปเชื่อนะสุดท้ายนะคนที่มีรถแร่เยอะกว่าเป็นคนชนะเว้ย เว้ย โอ้เมื่อกี้นี่เกมเหมือนจะพลิกนะน้องนกน้องนกไม่ใช่น้องนกเด็กอะไรนะเด็กสโลเหรอ เด็กสโลพังไปเมื่อกี้นะ โอ้เหมือนจะชนะเว้ย กลับมาไม่ได้เฉยเลย โอ้โหชนะด้วยรถแร่3คันครับใครจะไปเชื่อครับเกมนี้ สุดจัดประหลัดบอก ดูครับโดนยิงอยู่ เรียบร้อยเลย
ยอมเถอะแจ็คแป๊บโฮเอ้ย
<laughs> หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วยอมแล้ว <laughs> 16 นาทีนะ16 นาที 33 วินาทีนะครับความจริงเกมต้องจบตั้งแต่10 นาทีแล้วนะครับอีก6 นาทีคือรถแรกเขากัดกันอยู่ <laughs> เรียบร้อยครับสีเหลืองนะฮะโอ้นี่แบกของจริงนะเด็กสโลนะครับ 100,000 คะแนนนะฮะล็อกซี่นะครับนี่ก็ MVP เหมือนกันครับ 98,000 คะแนนนะฮะ คุณแจ็คกระจอกนะครับ 52,000 คะแนนแจ็คเป๊ปโฮ 45,000 คะแนนนะฮะคุณอเดเตอร์ 17,000 คะแนนคุณกัน 12,000 คะแนนครับ